แผ่นดินบริเวณป่าด้านหน้าของพวกเราไหวเยือกกิ่งก้านสาขาของต้นไม้น้อยใหญ่หลายต้นหักขาดสะบั้นลงต่อหน้าต่อตาเศษดินเศษหินปลิวว่อนกลุ่มควันที่เกิดจากแรงขับของดินระเบิดและฝุ่นจากเศษดินภูเขาคละคลุ้งไปทั่วบริเวณ อึดใจต่อมาเมื่อกลุ่มควันจากเศษดินเศษหินจางลงแล้วภาพที่ผมได้เห็นคือพรรคพวกเพื่อนพ้องพี่น้องนักรบดำหลายคนนอนจมกองเลือดเพราะถูกสะเก็ดระเบิดจากลูกกระสุนปืนคอหรือเครื่องยิงลูกระเบิดแสวงเครื่องหมู่สุดท้ายบางคนโดนที่ขาบางคนโดนที่แขนบางคนโดนที่ลำตัวส่วนคูณผีกองกอยโดนเข้าที่กลางกระหม่อมสะเก็ดระเบิดฝังอยู่ในหัวนอนล็อกครวญครางอยู่ใต้ต้นชิงชันเมื่อเดชสามหลังมองเห็นความเป็นไปเช่นนั้นจึงลุกพรวดสับเท้าก้าวเข้าหาร่างของคูณผีกองกอยหรือคูณสดใสเพื่อนรักร่วมรุ่นที่คบหากันมาหลายปี หลังจากที่เดชสามหลังสับเท้าวิ่งออกจากที่ได้ไม่ถึง3 ก้าวผมได้ยินเสียงยิงปืนคอหรือเครื่องยิงลูกระเบิดจากใจกลางเนิน408ดังขึ้นจากนั้นก็มีเสียงดังหวีดหวิวตามมาทิศทางของเสียงที่ว่านั้นมุ่งหน้ามายังทิศทางที่เดชสามหลังกำลังมุ่งหน้าไป ไอเดชไอเดชหมอบลงมึงหมอบลงเดี๋ยวนี้ พี่เบิ้มสุทินสายทองตะโกนลั่นป่าชายแดนไทยให้เดชสามหลังทหารพรานรุ่นน้องหมอบลงกับพื้นเพราะพี่เบิ้มรู้อยู่เต็มอกว่าจรวดจากทหารเวียดนามลูกนั้นจะต้องตกลงมาบริเวณด้านหลังของเดชอย่างแน่นอนแต่ท่านผู้ฟังครับยังไม่ทันที่เดชสามหลังพระเอกในใจของพวกเราหลายคนจะทิ้งร่างหมอบลงตามเสียงของทหารพรานรุ่นพี่จรวดจากลูกปืนคอหรือเครื่องยิงลูกระเบิดที่ว่าก็หล่นโครมลงมาด้านหลังของเดชสามหลังอย่างเหมาะเหม็ง แนวป่าชายแดนไทยกัมพูชาบริเวณนั้นสะเทือนเลือนลั่นพอๆกับแผ่นดินไหวที่ประเทศอินโดนีเซียเศษดินเศษหินเศษหญ้าปลิวว่อนคละคลุ้งไปทั่วบริเวณจนมองไม่เห็นสิ่งใดแต่พอกลุ่มควันจากเศษดินเศษหินเศษหญ้าเจือจางลงแล้วคุณพระคุณเจ้าช่วยพวกเรามองเห็นเดชสามหลังทหารพรานผู้กล้านอนคว่ำหน้าแน่นิ่งไม่ไหวติง ไอเดช ผมตะโกนร้องก้องป่าหน้าเนิน408พร้อมทั้งเคลื่อนร่างเข้าหาเดชสามหลังเพื่อนรักที่เคยร่วมรบมาด้วยกันมากมายหลายสมรภูมิแต่ผมก็เข้าไม่ถึงร่างของเดชสามหลังเพราะมีเสียงระเบิดถูกขว้างลงมาจากยอดดอยอีกหนึ่งลูกผมตัดสินใจทิ้งร่างลงกับพื้นภูเขาแต่ช้าไป ผมรู้สึกเสียวแปลบที่ลำคอด้านขวาวาระสุดท้ายของเรามาถึงแล้วหรือนี่ผมเอามือจับที่ลำคอของตัวเองพบว่ามีหยดเลือดสีแดงเข้มไหลออกมาแต่ไม่มากแต่ในขณะนั้นผมรู้สึกมึนงงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างปัจจุบันทันด่วนจึงได้ล้มฟุบลงไปอีก จากภาพดังกล่าวนี้เองทำให้หมอเหยินหมอสนามที่ยังรอดปลอดภัยวิ่งชาร์จเข้ามาที่ร่างของผมจากนั้นมันก็ใช้มือตบที่แก้มของผม3 ครั้งเพื่อเรียกสติให้คืนกลับมา อาการที่มึนงงเหมือนถูกมนต์สะกดณจังงังกลับมาเป็นของตนเองอีกครั้ง มึงโอเคไหมเพื่อน หมอเหยินอำนวยผมหอมหลุดเสียงถามออกจากปากอีกครั้งเมื่อมันพบว่าบาดแผลที่ลำคอของผมนั้นมันไม่สาหัสสากรรจ์สักเท่าใด กูโอเคเพื่อน จากนั้นหมอเหยินหมอสนามคนแรกและคนเดียวของกองร้อยในยามนั้นก็ก้มตัววิ่งลัดเลาะเข้าหากำลังพลคนอื่นๆที่ได้รับบาดเจ็บส่วนผมนั้นจัดการกับบาดแผลของตนเองจนเข้าที่จึงได้เคลื่อนกายเข้าหาร่างของเดชสามหลังเมื่อไปถึงภาพที่ผมได้เห็นคืออุดมเกตสันเทียกำลังกอดร่างของเดชสามหลังทหารพรานผู้พี่ไว้อย่างแน่นซึ่งในขณะนั้นเดชสามหลังยังมีสติอยู่บ้างและเดชก็พยายามกัดฟันพูดในสิ่งที่ค้างอยู่ในใจออกมาเพื่อให้อุดมทหารพรานผู้น้องได้รับรู้ อุดม มึงจะต้องดูแลแม่แทนพี่นะ ครับพี่ มึงกลับไปบอกแม่ด้วยว่าพี่รักแม่มาก หากชาติหน้ามีจริงพี่ขอกลับมาเกิดเป็นพี่ของมึงและเป็นลูกของแม่อีก พี่ลาก่อน หลังจากพูดจบแล้วเดชสามหลังมีอาการเกร็งไปทั้งตัวส่วนดวงตานั้นเบิกโพลง พี่เดชพี่ต้องไม่เป็นอะไรใครก็ได้ช่วยพี่ของผมด้วย อุดมอุดม ทำใจอุดมไอเดชพี่ของมึงไปดีแล้ว จ่าสิบเอกผวนยี่จีนผู้บังคับกองร้อยหลุดเสียงออกจากปากบอกอุดมเพราะจ่าผวนจ่าเดนตายรู้แล้วว่าบัดนี้เดชสามหลังหรือเดชเกตสันเทียได้ลาจากโลกนี้ไปแล้วอย่างไม่มีวันที่จะกลับมาร่วมรบกับพวกเราอีก เดชเพื่อนรัก มึงจากกูไปแล้วจริงๆเหรอนี่5 ปีเต็มที่มึงกับกูช่วยกันฟันฝ่าอุปสรรคของผืนแผ่นดินไทย มึงสามารถพาชีวิตให้หลุดพ้นจากความตายไปได้ทุกครั้ง แต่ครั้งนี้มึงไม่สามารถพาชีวิตให้หลุดรอดจากความตายไปได้ กูทหารพรานทองล้วนอิงนา หรือที่มึงและเพื่อนๆเรียกกูในสมรภูมิรบว่านนนาวิน ขอให้ดวงวิญญาณที่ใสซื่อบริสุทธิ์ของมึงจงไปสู่สุคติเถิดเพื่อนเอ๋ย จากนั้นร่างของเดชสามหลังหรือทหารพรานเดชเกตสันเทียถูกพรรคพวกเพื่อนๆที่รอดชีวิตจากสงครามนรกที่ช่องบกหามลงสู่พื้นล่าง เพื่อส่งต่อกลับไปที่บ้านเกิดคือหมู่บ้านสามหลังตำบลโคกเลิงลมอำเภอบำเหน็จนรงค์จังหวัดชัยภูมิเพื่อให้ญาติพี่น้องบำเพ็ญกุศลและจัดการตามประเพณีต่อไป เมื่อเดชสามหลังวีรบุรุษผู้กล้าจบชีวิตลงแล้วการสู้รบที่พรมแดนไทยกัมพูชาบริเวณเนิน408และเนินอื่นๆในสมรภูมินรกสมรภูมิช่องบกไม่ได้จบลงตามไปด้วยเพราะว่าทหารเวียดนามที่อยู่ตามแนวชายแดนไทยด้านนั้นมันไม่ยอมลามือพวกมันได้ส่งกำลังพลหน่วยกล้าตายบุกเข้ามาซุ่มโจมตีทหารของฝ่ายไทยหลายครั้งแต่ละครั้งทำความสูญเสียให้กับทหารของฝ่ายไทยไม่น้อย เมื่อสถานการณ์เป็นไปเช่นนั้นกองทัพบกไทยกองทัพภาคที่2จึงได้สั่งการให้ทหารพรานจู่โจมจากค่ายปักธงชัยและทหารหน่วยอื่นๆที่อยู่ตามพรมแดนไทยในด้านนั้นใช้ยุทธวิธีพลิกจิ้มพลิกเกลือจิ้มเกลือปากต่อปากตาต่อตาฟันต่อฟันคือให้ทุกหน่วยจัดกำลังพลแยกย่อยออกเป็นชุดปฏิบัติการขนาดเล็ก 12-24 นายเคลื่อนกำลังแทรกซึมบุกเข้าโจมตีข้าศึกทุกทิศทุกทาง จากการดำเนินกลยุทธ์ตามยุทธวิธีดังกล่าวนั้นทำให้ได้รับผลลัพธ์ที่ดีเป็นอย่างมากนอกจากการจัดชุดปฏิบัติการขนาดเล็กบุกเข้าถล่มและโจมตีทหารเวียดนามที่ซ่อนตัวอยู่ในแนวป่าชายแดนแล้วทหารของฝ่ายไทยยังได้ใช้ปืนใหญ่ยิงถล่มเข้าไปที่เนิน 408 และเนินต่างๆที่อยู่ใกล้เคียงอีกวันละ3เวลาหลังอาหาร ในห้วงเวลาเดียวกันนั้นกองกำลังทหารเขมรแดงและกองกำลังไม่ทราบฝ่ายที่ซ่อนตัวอยู่ในป่าดงดิบเขตประเทศกัมพูชายังได้นำกำลังบุกเข้าโจมตีฐานปฏิบัติการของทหารเวียดนามที่ตั้งฐานปฏิบัติการอยู่ในแนวป่าฝั่งประเทศกัมพูชาอย่างต่อเนื่องโดยมีทหารของฝ่ายไทยยิงปืนใหญ่สนับสนุนถล่มเข้าไปช่วยอีกแรงหนึ่งด้วย เมื่อทหารเวียดนามถูกบุกเข้าโจมตีทุกทิศทุกทางทั้งจากภายนอกและภายในประเทศกัมพูชาเองในท้ายที่สุดทหารเวียดนามได้ถอดใจถอนกำลังถอยออกจากผืนแผ่นดินไทยในปลายปีพุทธศักราช 2530 อันเป็นการสิ้นสุดสงครามนรกบริเวณเนิน 408 และเนินอื่นๆในสมรภูมิช่องบก จากการที่ทหารเวียดนามถอนกำลังถอยออกจากผืนแผ่นดินไทยในปลายปีพุทธศักราช 2530 ในครั้งนั้นทำให้ผืนแผ่นดินไทยทางภาคอีสานตอนใต้ทั้ง 4 จังหวัดกลับมาสงบสุขอีกครั้ง และบนความสงบสุขของผืนแผ่นดินไทยในครั้งนั้นมีทหารไทยพลีชีพจำนวน 109 นายได้รับบาดเจ็บจำนวน 664 นายทหารเวียดนามเสียชีวิต 445 นายได้รับบาดเจ็บไม่ทราบจำนวนที่แน่ชัด นอกจากนี้แล้วทหารไทยยังจับเป็นทหารเวียดนามได้อีก 12 นาย และยึดอาวุธยุทโธปกรณ์ได้อีกเป็นจำนวนมาก เพื่อเป็นการยกย่องเชิดชูเกียรติให้กับกองกำลังทหารไทยที่เข้าร่วมรบในสมรภูมิช่องบกสมรภูมินรกครั้งนี้ ผมขออนุญาตเอ่ยนามหน่วยทหารที่เข้าร่วมรบเท่าที่ทราบมีดังนี้ กำลังจากกองบัญชาการกองทัพภาคที่ 2 โดยกองกำลังสุรนารีกำลังจากกองพลทหารราบที่ 6 บ้านโศกเชือกตำบลโพไสอำเภอศรีสมเด็จจังหวัดร้อยเอ็ดกำลังจากกรมทหารราบที่ 16 ค่ายบดินทร์เดชาอำเภอเมืองจังหวัดยโสธร กำลังจากกรมทหารราบที่ 23 ค่ายสุรธรรมพิทักษ์อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมา กำลังจากกรมทหารราบที่ 6 ค่ายสรรพสิทธิประสงค์อำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีกำลังจากกองร้อยลาดตระเวนระยะไกลกองกำลังสุรนารี กำลังจากกองบัญชาการศูนย์สงครามพิเศษค่ายเอราวัณตำบลโคกกระเทียมอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรีกำลังจากกรมทหารพรานที่ 26 กำลังจากกรมทหารพรานที่ 21 กำลังทหารพรานจู่โจมจากค่ายปักธงชัยมีจำนวนทั้งสิ้น 28 กองร้อยมีดังนี้ กองร้อยทหารพรานจู่โจมที่ 909 ฉายาแผ่นดินทอง กองร้อยทหารพรานจู่โจมที่ 910 ฉายาสิงห์พยอง กองร้อยทหารพรานจู่โจมที่ 911 ฉายาจอมอัศวิน กองร้อยทหารพรานจู่โจมที่ 912 ฉายาพระการ กองร้อยทหารพรานจู่โจมที่ 920 ฉายาอินทรีเหล็ก กองร้อยทหารพรานจู่โจมที่ 921 ฉายาสิงห์ดำ กองร้อยทหารพรานจู่โจมที่ 940 ฉายาพานุมาตร กองร้อยทหารพรานจู่โจมที่ 941 ฉายาจอมคาถา กองร้อยทหารพรานจู่โจมที่ 947 ฉายาพระเอกาทศรส กองร้อยทหารพรานจู่โจมที่ 948 ฉายาพรานดง กองร้อยทหารพรานจู่โจมที่ 949 ฉายามาตุภูมิ กองร้อยทหารพรานจู่โจมที่ 951 ฉายาพยัคฆ์ลาด กองร้อยทหารพรานจู่โจมที่ 952 ฉายาเห่าดง กองร้อยทหารพรานจู่โจมที่ 953 ฉายาเจดีชัย กองร้อยทหารพรานจู่โจมที่ 954 ฉายาขังข่าวพิฆาต กองร้อยทหารพรานจู่โจมที่ 955 ฉายาม้าศึก กองร้อยทหารพรานจู่โจมที่ 956 ฉายาฉลามขาว กองร้อยทหารพรานจู่โจมที่ 957 ฉายาพึ่งหลวง กองร้อยทหารพรานจู่โจมที่ 958 ฉายาอินทรีเหิน กองร้อยทหารพรานจู่โจมที่ 960 ฉายาสิงห์ขาว กองร้อยทหารพรานจู่โจมที่ 961 ฉายาพรานภูหลวง กองร้อยทหารพรานจู่โจมที่ 963 ฉายาสิงห์ศึก กองร้อยทหารพรานจู่โจมที่ 964 ฉายาพรานพระเนจร กองร้อยทหารพรานจู่โจมที่ 965 ฉายาพรานหนุ่ม กองร้อยทหารพรานจู่โจมที่ 966 ฉายาพรานพิทักษ์ไทย กองร้อยทหารพรานจู่โจมที่ 967 ฉายาหารศึก กองร้อยทหารพรานจู่โจมที่ 968 ฉายาพยัคฆ์ดำ และกองร้อยทหารพรานจู่โจมที่ 970 ฉายามหาราชดำ ส่วนกำลังพลในหน่วยอื่นๆที่ผมไม่ได้เอ่ยนามถึงนั้น ผมขออภัยเป็นอย่างยิ่งเพราะผมไม่ทราบและไม่มีข้อมูลจริงๆและเพื่อเป็นการยกย่องเชิดชูเกียรติให้กับนักรบกล้า ผมขออนุญาตเอ่ยนามรายชื่อทหารพรานจากค่ายปักธงชัย อันเป็นต้นสังกัดของผมในขณะนั้น ซึ่งพลีชีพเพื่อปกป้องผืนแผ่นดินไทยจากการสู้รบบริเวณเนิน 408 และเนินใกล้เคียงในสมรภูมินรกสมรภูมิช่องบก มีจำนวนทั้งสิ้น 44 รายดังนี้ 1 อาสาสมัครทหารพรานแดงอินปันพลีชีพเมื่อวันที่ 22 มกราคม 2529 2 อาสาสมัครทหารพรานโดหงสาพลีชีพเมื่อวันที่ 26 มกราคม 2529 30 เอกชาติชัยมุ่งดีพลีชีพเมื่อวันที่ 31 มกราคม 2529 4 อาสาสมัครทหารพรานประจวบจันมณีพลีชีพเมื่อวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2529 5 อาสาสมัครทหารพรานฉลาดจันทเพชรพลีชีพเมื่อวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2529 6 อาสาสมัครทหารพรานการบุญเจือพลีชีพเมื่อวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2529 7 อาสาสมัครทหารพรานสวัสดิ์ทิลอดลำพลีชีพเมื่อวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2529 8 อาสาสมัครทหารพรานแดงคำจะโป๊ะพลีชีพเมื่อวันที่ 9 กุมภาพันธ์ 2529 9 อาสาสมัครทหารพรานประวิงจาดาพลีชีพเมื่อวันที่ 9 กุมภาพันธ์ 2529 10 อาสาสมัครทหารพรานวิจิตรเพชรประภัยพลีชีพเมื่อวันที่ 19 กุมภาพันธ์ 2529 11 อาสาสมัครทหารพรานสงวนวรพันธ์พลีชีพเมื่อวันที่ 19 กุมภาพันธ์ 2529 12 อาสาสมัครทหารพรานละยองมุกลัดพลีชีพเมื่อวันที่ 19 กุมภาพันธ์ 2529 13 อาสาสมัครทหารพรานชอบเกียนเกาะพลีชีพเมื่อวันที่ 20 กุมภาพันธ์ 2529 14 อาสาสมัครทหารพรานพล แลกสูงเนินพลีชีพเมื่อวันที่ 20 กุมภาพันธ์ 2529 15 อาสาสมัครทหารพรานสุดใจทรัพย์สารพลีชีพเมื่อวันที่ 2 มีนาคม 2529 16 อาสาสมัครทหารพรานเสน่ห์ศรีรัตน์พลีชีพเมื่อวันที่ 10 มีนาคม 2529 17 อาสาสมัครทหารพรานนนท์เชื้อสมุทรพลีชีพเมื่อวันที่ 28 มีนาคม 2529 18 อาสาสมัครทหารพรานภูธรธานสิทธิ์พลีชีพเมื่อวันที่ 12 เมษายน 2529 19 อาสาสมัครทหารพรานอุทัยคำกองพลีชีพเมื่อวันที่ 13 เมษายน 2529 20 อาสาสมัครทหารพรานสมานทองเพชรพลีชีพเมื่อวันที่ 13 เมษายน 2529 21 อาสาสมัครทหารพรานวันชัยโพสีจันทร์พลีชีพเมื่อวันที่ 25 เมษายน 2529 22 อาสาสมัครทหารพรานสมพงษ์อุดพลีชีพเมื่อวันที่ 13 พฤษภาคม 2529 23 จ่าสิบเอกสำรวยล้ำเลิศพลีชีพเมื่อวันที่ 14 พฤษภาคม 2529 24 อาสาสมัครทหารพรานอุดรเลืองไทยพลีชีพเมื่อวันที่ 10 มิถุนายน 2529 25 อาสาสมัครทหารพรานเซียม นาคสะเกตพลีชีพเมื่อวันที่ 10 กรกฎาคม 2529 26 อาสาสมัครทหารพรานชะอ้อนจงจัดกลางพลีชีพเมื่อวันที่ 13 กรกฎาคม 2529 27 อาสาสมัครทหารพรานสมชัยทองผิวพลีชีพเมื่อวันที่ 22 กรกฎาคม 2529 28 อาสาสมัครทหารพรานวิไลสำราญลำพลีชีพเมื่อวันที่ 9 ธันวาคม 2529 29 อาสาสมัครทหารพรานอัมพรเขียวอ่อนพลีชีพเมื่อวันที่ 27 ธันวาคม 2529 30 จ่าสิบเอกวิทูลการจนวาดพลีชีพเมื่อวันที่ 4 กุมภาพันธ์ 2530 31 จ่าสิบเอกราชันวัชระพลีชีพเมื่อวันที่ 27 กุมภาพันธ์ 2530 32 อาสาสมัครทหารพรานสุนันท์ไตรทิพย์พลีชีพเมื่อวันที่ 27 กุมภาพันธ์ 2530 33 อาสาสมัครทหารพรานเดชสิงห์ทิพย์พลีชีพเมื่อวันที่ 27 กุมภาพันธ์ 2530 34 อาสาสมัครทหารพรานชาติชายคล้ายเข็มพลีชีพเมื่อวันที่ 28 กุมภาพันธ์ 2530 35 อาสาสมัครทหารพรานสำราญช่างปรุงพลีชีพเมื่อวันที่ 28 กุมภาพันธ์ 2530 36 อาสาสมัครทหารพรานวัฒนาแก้วประสิทธิ์พลีชีพเมื่อวันที่ 25 มีนาคม 2530 37 อาสาสมัครทหารพรานดำเนินปัญญาดีพลีชีพเมื่อวันที่ 25 มีนาคม 2530 38 อาสาสมัครทหารพรานลือกันฤทธิ์พลีชีพเมื่อวันที่ 25 มีนาคม 2530 39 อาสาสมัครทหารพรานพยนต์สิริลาวันพลีชีพเมื่อวันที่ 25 มีนาคม 2530 40 จ่าสิบเอกอเนกนาคสะอาดพลีชีพเมื่อวันที่ 25 มีนาคม 2530 41 อาสาสมัครทหารพรานเดชเกตสันเทียพลีชีพเมื่อวันที่ 14 เมษายน 2530 42 อาสาสมัครทหารพรานสุจิตเสถียรขันพลีชีพเมื่อวันที่ 17 พฤษภาคม 2530 43 อาสาสมัครทหารพรานมานพมากบดีพลีชีพเมื่อวันที่ 5 มิถุนายน 2530 และ 44 อาสาสมัครทหารพรานจำเนียนประทุมผายพลีชีพเมื่อวันที่ 8 มิถุนายน 2530 เพื่อเป็นการสดุดีดวงวิญญาณของทหารกล้า 44 นาย และคนอื่นๆทั้งหมดรวม 109 นายนั้น กระผมขอความกรุณาท่านผู้ฟังและพี่น้องชาวไทยทุกท่านได้โปรดหลับตาแผ่เมตตาและระลึกถึงคุณงามความดีของพวกเขาเหล่านั้นด้วย ขอบคุณมากๆครับ
คุ้มครองพ้องไทย เรา
จบคลิปเรื่องเล่าเสียงปืนกับความตายที่สมรภูมิช่องบกแล้วนะฮะขอบคุณท่านผู้ฟังมากๆนะฮะที่กรุณาติดตามตั้งแต่คลิปแรกจนถึงคลิปสุดท้าย ต้องขออภัยท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับที่คลิปเรื่องเล่าช่วงแรกๆอาจจะฟังไม่ค่อยจะลื่นหูสักเท่าใด แต่ต่อมาผมได้ปรับจังหวะในการเล่าและการนำเสนอในช่วงหลังๆก็ทำให้คลิปเรื่องเล่าฟังได้ลื่นหูมากขึ้นอยู่พอสมควรนะฮะ ยังมีเรื่องราวจากประสบการณ์จริงของนนท์นาวินอีกหลายยุทธการหลายสมรภูมิรบนะครับซึ่งถ้าหากมีเวลาว่างเมื่อใดแล้วผมจะจัดทำแล้วก็นำมาเผยแพร่ให้ท่านผู้ฟังได้รับฟังในโอกาสต่อไปนะครับขอบคุณมากๆนะครับที่ติดตามแล้วก็รับฟังนะครับขอบคุณหลายๆครับ